ผมมากวางสีครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับ ต้องบอกว่าการท่องเที่ยวทำได้ดีมากหลายๆรอบถ้ามีโอกาสนะครับ เพราะว่าบรรยากาศก็น่าท่องเที่ยวแล้วโดยเฉพาะมาฤดูนี้เนี่ยก็อากาศสบายๆนะครับ เพราะว่าคนไทยกลัวอากาศร้อนอยู่แล้ว มันถ้ามาเจออากาศแบบนี้เนี่ยก็จะท่องเที่ยวได้สบายสบายมากยิ่งขึ้นครับ
บรรยากาศก็ดี ผู้คนก็มีความอบอ้อมอารี อาหารการกินก็อร่อย รู้สึกถูกปากถูกใจของคนไทย ก็คนไทยที่มาที่นี่ก็ประทับใจ ผมคิดว่าส่วนใหญ่ถ้าคนไทยมาแล้วก็อยากจะมาอีก
ค่ะ ถือว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้มากวางสีเมืองหนานหนิงค่ะ ถือว่าประทับใจมากๆเลย เพราะว่ามีทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม แล้วก็เป็นเมืองที่ใหม่สะอาดมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถมาเที่ยวเดินเล่นช้อปปิ้งได้ด้วยค่ะ คิดว่าครั้งหน้าน่าจะกลับมาอีกแน่ๆค่ะ